ห้ามปล่อยน้ำมันในถังเป็นแบบนี้เสี่ยงปั๊มเชื้อเพลิงพังเร็วรถเสียกลางทางได้รถเก๋งรถเครื่องยนต์เบนซินรถกระบะที่ใช้ระบบปั๊มติ๊กนะครับหรือปั๊มเชื้อเพลิงห้ามปล่อยให้น้ำมันเชื้อเพลิงในถังระดับไฟโชว์เป็นเวลานานๆบ่อยๆเด็ดขาดนะครับเพราะจะทำให้ปั๊มติ๊กที่อยู่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงมอเตอร์ของปั๊มติ๊กนะครับจะเกิดการ พังหรือเสียไว้ได้ทำให้ลดโอกาสรถเสียกลางทางเยอะนะครับแบบนี้ครูต่างเจอมาหลายคันแล้วนะครับที่ปล่อยให้น้ำมันไฟโชว์บ่อยๆแล้วไม่ได้เติมนะครับในถังนะครับที่มีปั๊มติ๊กนะครับ เป็นตัวมอเตอร์ในการปั่นน้ำมันขึ้นมาเข้าระบบเชื้อเพลิงของเราเข้ามาสู่เครื่องยนต์ของเรานะครับ ทีนี้ ถ้ามอเตอร์ทำงานนานๆเกิดความร้อนนะครับการระบายความร้อนของมันมีอย่างเดียวตอนอยู่ในถังนะครับคือระบายความร้อนด้วยน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนั่นเองไม่มีอย่างอื่นไประบายความร้อนให้ดังนั้นถ้าระดับน้ำมันในถังต่ำเกินไปนะครับจะทำให้ปั๊มติ๊กของเราพังไวนั่นเองเวลาเสียมันทำยากนะครับซ่อมยากด้วยไปต่างจังหวัดขับไปไกลกลางคืนเสียมีปัญหาเหมือนเมื่อคืนที่ครูต่างเจอนะครับเสียเหมือนกันสอบถามไปสอบถามมาก็คือปล่อยให้น้ำมันไฟโชว์บ่อยๆปั๊มติ๊กเสียเลยเมื่อคืนเจอไปแล้วมาเรามาดูกันนะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมปล่อยให้น้ำมันใกล้หมดถังมันอันตรายต่อปั๊มติ๊กดูนะครับตัวนี้ เป็นถังน้ำมันของเรา ข้างในถังจะมีชุดปั๊มติ๊กตัวนี้เห็นไหมครับสีน้ำเงินชุดปั๊มติ๊กตัวนี้จะประกอบด้วยมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับแล้วก็จะมีท่อลงมาดูดด้านล่างตรงนี้ นะครับ การที่เราปล่อยให้น้ำมันอยู่ระดับนี้บ่อยๆนั่นคือระดับที่ไฟโชว์นะครับลูกลอยไฟโชว์ บ่อยๆแสดงว่าน้ำมันมันไม่ได้ขึ้นไประบายความร้อนให้มอเตอร์ปั๊มติ๊กเห็นไหมมอเตอร์ปั๊มติ๊กตัวสีแดงนี้ เห็นไหมถ้าน้ำมันไม่ขึ้นมาระบายความร้อนตัวนี้เลยนานๆไปมอเตอร์มันร้อนขดลวดมันมีโอกาสที่จะ ขาดหรือเสียได้นั่นเองนะครับมันจะไม่ปั๊มน้ำมันขึ้นไปข้างบนให้เรา รถเราก็จะดับสตาร์ทไม่ติดนะครับเช็คไปเช็คมาน้ำมันไม่มาปั๊มติ๊กเสียต้องยกถังเปลี่ยนปั๊มติ๊กกันเลย แบบนี้ดังนั้นการเติมน้ำมันที่ถูกต้องเราต้องเติมระดับประมาณนี้ไว้ นะครับ ถ้าเป็นเข็มในรถก็ควรอยู่ระดับ1ขีด1ขีดหรือว่าห้ามต่ำกว่าครึ่งขีดล่าง นะประมาณนี้นะครับเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อยนะครับสำหรับปั๊มติ๊ก หลายคนสงสัยว่าจริงหรือเปล่าผมใช้มานานแล้วไม่เป็นนะครับ ถ้าไม่เป็นตอนที่ไม่ขับไปไหนไม่เป็นไรถ้าเป็นกลางคืนเดือดร้อนแน่นอนครูตังเจอมาหลายคันแล้วนะครับแบบนี้นะครับปล่อยให้ไฟโชว์บ่อยๆน้ำมันมันอยู่ตรงนี้เอง มันระบายความร้อนตัวนี้ไม่ได้เห็นไหมครับ ตัวนี้มันต้องการการระบายความร้อน การระบายความร้อนของมันใช้น้ำมันในการระบายความร้อน ดังนั้นเราเติมน้ำมันให้อยู่ระดับนี้ ให้มาระบายความร้อนมอเตอร์ด้วย จะยืดอายุการใช้งานของปั๊มติ๊กด้วยนั่นเอง เราจะได้ไม่ต้องถอด มาเสียค่าซ่อมเสียค่าเปลี่ยน ถ้าเข้าศูนย์บริการก็หลายบาทแน่นอนนะครับ โอเค ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อย ใครใช้วิธีนี้อยู่บ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสำหรับคลิปนี้ ครูตังสวัสดีครับ